กราบสวัสดีชาวคนรักต้นไม้กันอีกเช่นเคยครับผมคลิปนี้ เราก็จะมาแกะกล่องต้นไม้ออนไลน์กันอีกเช่นเคยครับ และรอบนี้ก็เป็นเจ้า บอนกระดาษดำด่างอีกเช่นเคยครับต้นนี้สั่งมาอยู่ที่ ใช้หลักเขาว่า5 หลักขึ้นเลยครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับผม ช่วงนี้แกะแต่บอนดำด่างครับ มาแกะกันเลยครับผมว่าหน้าตาบอนดำด่าง ต้นนี้จะสวยแค่ไหนครับผม ราคาขึ้นทุกวันครับบอนดำด่าง นี่ครับ แพ็กเกจอย่างดีมากเลยครับผม เดี๋ยวเช็คก่อนนะครับว่า ติดอะไรหรือเปล่าครับอ๋อติดนี่ติดเชีย นี่ครับผม นี่สั่งคุณป้าออนไลน์มาเลยนะครับผม ราคาช่วงนี้แบบ แพงมากครับ ใช้คำว่าแสนแพงเลยครับผม แต่ต้องกล้องกั้นใจซื้อมาครับ สะสมให้ได้10 ต้นครับผมบอนดำด่างครับ โหสวยครับต้นนี้ สวยมากครับไม่ผิดหวังจริงๆครับ ตั้งแต่ซื้อมาต้นนี้ถูกใจสุดเลย แล้วป้าก็ที่รู้จักกันขายไม่แพงด้วยครับ โอ้โหสวยมากเลยครับเบาๆ โอ้โหเบาๆ โอ้โหสวยงามครับ เดี๋ยวให้เพื่อนดูนะครับผมนี่ครับ ด่างแบบสุดติ่งมากต้นนี้ ป้าคิดยังไงปล่อยผมครับต้องขอบคุณป้ามากครับผม ออกใบใหม่ก็ด่างครับ สุดจัดประหลัดบอก ด่าง rare item มากต้นนี้ rare จริงๆครับ เพื่อนๆจะเห็นอยู่ครับผม rare item บอนดำด่างของเราครับ เบาๆครับเบาๆลุ้นครับ อย่าช้ำเลยนะลูก โอ้โห ใบใหม่ก็ด่างครับจ้าบมากต้นนี้ สวยกว่าในรูปอีกครับต้นนี้ นี่ครับผมบอนดำด่างสองใบแบบสวยๆเลยครับ ให้เพื่อนดูนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม โอ้โห แบบจ้าบมากครับ ต้นนี้ซื้อมาอยู่ที่ 20K ครับ ถือว่าได้ถูกมากครับต้นนี้ แต่ถ้าป้าขาย 30K ก็ถือว่าไม่แพงครับ ช่วงนี้มันแพงในช่วงนี้ราคาแรงครับ และคลิปนี้เราก็มาแกะบอนกระดาษดำด่างครับหนึ่งต้นสวยๆครับ รู้สึกว่าชอบมากต้นนี้ครับ ถ้าเราปลูกต้นนี้ประมาณสัก1 ปีครับ มันก็จะสูงประมาณเท่าไหร่เราได้ครับ ราคาก็จะขึ้นหลายตังค์ครับผม คลิปนี้แล้วก็มาเปิดต้นไม้ออนไลน์กันอีกเช่นเคยครับผม ช่วงนี้ก็ไม่ได้มีคลิปแนวอื่นเลยครับ ช่วงนี้ก็สะสมต้นไม้ซะมากกว่าครับผม เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเลยนะครับว่า ต้นไม้ของเราจะเจริญเติบโตเป็นยังไงครับอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง TONI SKILL นะครับ ยอด sub ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่า 1,400 sub แล้วครับผมยอดขึ้นมาเยอะมากครับผม สิ้นปีแล้วก็จะจบที่ 10,000 sub ครับตั้งไว้ครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับกราบสวัสดีครับผม